Everyday versus everyday เก่งแกรมม่าใน 1 นาที 1 minute English กับ Engcouncil และ Krumelmel ค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า everyday ในภาษาอังกฤษกันใช่ไหมคะ แต่ทำไมถึงมีแบบที่เขียนติดกันแบบนี้ และแบบที่เขียนห่างกันแบบนี้ แล้วแบบไหนถูกต้อง จริงๆนะคะ ถูกต้องทั้งสองแบบเลยค่ะ แต่ว่าแบบที่เขียนติดกันแบบนี้ จะหมายถึงทั่วไป ธรรมดาหรือทุกวันนะคะ เป็นคำ adjective ใช้ขยายคำนามค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะวางไว้ข้างหน้าคำนามค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Do you speak English in your everyday life? คุณพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันทุกวันไหม คำนามในที่นี้นะคะ คือคำว่า life ค่ะ ส่วน everyday แบบที่เขียนห่างกันแบบนี้ จะหมายถึงทุกๆวันค่ะ เป็น adverb จะวางไว้ต้นประโยคหรือจะวางไว้ท้ายประโยคเพื่อใช้ขยาย adjective verb หรือ adverb ก็ได้นะคะ ใช้เพื่อบอกเวลาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I go to work every day. ฉันไปทำงานทุกๆวันค่ะ ใครที่อยากรู้เกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Engcouncil ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากลงเรียนคอร์สภาษาอังกฤษนะคะ สามารถติดต่อแล้วก็ทักพี่แอดมินทางเพจได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ See you again.